สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โจทย์
จุด
ปัญหา
ปัญหา
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
เงิน
เงิน
โจทย์บอก
โจทย์บอก
ใบ
ใบบัว ซื้อ จะหมด สามสามสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ ซื้อจำปา
ปาก
ตา
กา
ตา สิบแปด บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
โจทย์ถาม
โจทย์ถาม ใบบัวซื้อตะบวช เล็ก
สมุด
บท
และ
เล็ก
ปาก
ปะตา ในข้อไหน วิธีคำ ใบบัว ซื้อ ตะบวช สามสิบห้า บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ซื้อตะปา ตะตา
ปะ ปาก
ปาก
กา
ตา สิบแปดสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
รวมกัน
บวนจัน ดินน้อยค่าสิบ
เจ็ดสิบห้าสตางค์
เจ็ด เจ็ดสิบห้าสตางค์
รวมกัน
บวมจัน
ได้
ได้ดินน้อยค่าสิบ
สตางค์
สตางค์ สิบแปดบวกสามสิบห้า เท่ากับห้าสิบสาม
บาท
บาท
หนึ่ง
ดินน้อยค่าสิบ
ร้อยสตางค์หนึ่งร้อยสตางค์
น้อยตาตัน
เท่ากับหนึ่งบาท
เท่ากับหนึ่งบาท
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ใบ
ใบ
บัว
บัว
ซื้อสมุด
ซื้อตะบวช เล็ดจะ
ปากกา
ตะปา
ห้า ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
บาท
จะ
บาท
บาท
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบสตางค์
สตางค์หรือ
หรือห้าสิบสี่ บาทห้าสิบสตางค์
สตางค์ โจทย์
โจทย์บอก
บอก
แม่ มีเงินสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทห้าสิบสตางค์ ซื้อ
พัดลม
ข้าวต้ม หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบห้า
บาท
บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
โจทย์ถาม
โจทย์ถาม แม่เหลือเงินเท่าไหร่ วิธีคำแม่มีเงิน สองสอง
สองพันนั่นนะสองพันแปดร้อย
สองสองพันแปดร้อยห้าสิบบาท
บาท
ห้าสิบสตางค์
ซื้อ
ซื้อ
พัดลม
ขนม ตะหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
บาท
เจ็ดสิบห้าตะตัน
ต่าง เอาไปลบ
เอาไปลบ
เจ็ดสิบห้า
ลบสิบห้า
เจ็ดสิบห้าสตางค์
ตะตัน
ไปลบ
ไปลบ
ห้าสิบ
ค่าติบ
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องกระจาย
ต้อง ตัดตาย
มาหนึ่งบาท
บันหนึ่งมา
เป็น
เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ
สตางค์
ตะตัน
เจ็ดสิบห้า
ลบเจ็ดสิบห้า
ร้อยห้าสิบลบด้วย
ทบลบเนย
เจ็ดสิบห้า
สิบห้า
เท่ากับ
ลบตับเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าสตางค์
ตะตัน
สองพัน
สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า
แปดร้อยสี่สิบเก้า ลบด้วย
ลบด้วยเก้าเก้าร้อยสี่
หนึ่งหนึ่งพัน
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
ได้
ได้เขา ตัวตับเก้าร้อยสี่
อืมตอบ
ตอบ แม่เหลือหนึ่งเก้าร้อยสี่บาท
บาท
เจ็ดสิบห้าตะตัน
ทาง
เด็กหญิงพรหมพรพัฒนาชูตามปสามสถิติในดีค่ะสวัสดีค่ะ